ผลงานก็คือเกินความคาดหมายกับที่ตั้งไว้ เสร็จก่อนกำหนดด้วยค่ะ ทีมช่างทุกคนคือทำงานระดับมืออาชีพเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายอ้อนเคล้ากระโทกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะศิริลักษณ์เขากระโทกนะคะ บ้านหลังนี้สร้างอยู่อำเภอโชคชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พอดีมีแผนจะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วอะค่ะ ไปดูในเพจ Facebook ทีนี้ก็เจอประมาณ 2-3 บริษัท แต่พอดีมีเวลาอีกก็เลยเข้าไปที่เซ็นทรัลค่ะ แล้วไปเจอบริษัท STRONGLAND ค่ะ ก็เลยได้เข้าไปติดต่อพูดคุย ทางเจ้าหน้าที่คือแบบแนะนำดีมากค่ะ ทางเราก็เลยติดต่อกลับไปเพื่อที่จะให้มาสร้างบ้านตามความฝันของเราอะค่ะ เหตุผลที่เลือกบริษัทนี้นะคะ เพราะว่าเห็นในผลงานในเพจ Facebook ค่ะ ที่ทางบริษัทได้อัปเดตตลอดเวลาว่าบริษัทได้ทำบ้านในราคาประมาณนี้ตามความที่เราต้องการค่ะ ความประทับใจในการที่เลือกบริษัท STRONGLAND นะคะ คือเจ้าหน้าที่มีความเป็นกันเอง สามารถตอบโจทย์ในความต้องการของเรา ผลงานก็คือเกินความคาดหมายกับที่ตั้งไว้ แล้วก็เสร็จก่อนกำหนดด้วยค่ะ
ผมก็ประทับใจกับทีมช่างทุกแผนกทุกฝ่ายทุกคนครับประทับใจมากครับสวยงามมากครับ
ก็ประทับใจทีมช่างที่เวลาแบบว่ามีส่วนที่ต้องเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขค่ะ คือทางทีมช่างอ่ะพร้อมที่จะ support ตลอด แล้วก็เกินความคาดหมายจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคนที่อยากมีบ้านในฝันนะคะ แนะนำบริษัท STRONGLAND เลยค่ะ อันดับต้นๆของโคราชเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ เกินความคาดหมายจริงๆ ทีมช่างทุกคนคือทำงานระดับมืออาชีพเลยค่ะ สร้างบ้านกับ STRONGLAND สุดแสนสบายใจ
สุดแสนสบายใจ